โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel อีกครั้งหนึ่งครับผมก็ คลิปนี้นะ กลับมากับ Real Madrid ครับนะสำหรับ Real Madrid ที่ จะเป็นโปรเจกต์ต่อไปสำหรับทีม Full Team ของเรานะครับ ผมก็ตอนนี้เลเวลสี่แล้วนะ เพิ่งสร้างได้เลยครับ นะ คลิปนี้เราจะไม่ทำอะไรเลยนะ ซีดีซีดานครับโค้ชของ Real Madrid แท้ๆนะ ใช้พื้นที่สวนกลับครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการส่งบอลก็เป็นเกมเคาน์เตอร์นะฮะ ส่วนแผนก็เป็นแผนเดิมของซีดีซีดานเลยครับ ก็คือเป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะฮะ ก็ตามนี้ครับ ไม่ปรับอะไรเลยนะเกมนี้ครับ ส่วนแท็กติกนักเตะไม่ปรับนะ แท็กติกทีมเราจะใช้แท็กติกเดิมของเรอัลมาดริดเลยนะฮะ ก็ สำหรับก่อนที่เราจะไปทำทีมกัน เราก็มาดูกันก่อนนะว่าแท็กติกเดิมของเรอัลมาดริดเนี่ยที่เขาว่ากันว่า กดแล้วมันก็ ขึ้นได้เองเลยนะฮะแหมแผนดีนักเตะดีอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า รูปเกมจะออกเป็นยังไงนะสำหรับเรอัลมาดริดนะฮะ ก็ไม่ทำอะไรเลยนะ ไม่ทำเลยครับ กัปตันทีมก็เป็นเซอร์กิโอ รามอสครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เลเวลเพิ่งเจอเลเวลเก้าอยู่เลยนะ ก็ มา ใหม่กันทั้งคู่ครับ มาเจอกันหน่อย ก็สำหรับโปรเจกต์ต่อไปนะ เป็นโปรเจกต์ทีม Full Team Real Madrid นะฮะ ต้องดูกันก่อนนะว่าแผนเดิมผมจะกดได้ไปถึง rank ไหนนะ แล้วผมค่อย ปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่ผมแล้วกันครับ ตอนนั้นเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันก่อนนะฮะว่าแผนดั้งเดิมของ Real Madrid ครับ ก็สำหรับ ตอนนี้ครับ นะ นักเตะทั้งสองทีมลงสนามครับ เป็นอองโตนี่มาเทียลนะฮะที่ถูกกล้องจับภาพเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้ดาวิดเดเคอาครับ พร้อมแล้วครับที่จะเฝ้าประตูครับ เป็นกัปตันทีมด้วยนี่ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นโทนี่โครสครับแหม ก็ตอนนี้เรอัลมาดริดนะฮะ จะเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยบอลก่อนครับ แท็กติกเดิมนะฮะ ลูก้าโมดริช บอลอยู่ที่เรอัลมาดริดครับ ตอนนี้เรอัลมาดริดพยายามจะตั้งเกมนะ โทนี่โครสครับ ฝ่ายตรงข้ามเริ่มปรับเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้โมดริชให้บอลมาโทนี่โครส โอ้โห แล้วขึ้นบอลกันค่อนข้างดีนะ คาเซมิโร่ครับ แกเรตเบล ไหลต่อมาคาเซมิโร่ แล้วเบลพยายามมองหาเพื่อนส่งกลับมาคาวาฮาว คาวาฮาวมีพื้นที่ครับ แล้วจังหวะนี้จ่ายมาแกเรตเบล บอลอยู่ที่โทนี่โครส โครส แล้วอยู่ที่คาวาฮาวอีกครั้งหนึ่งครับ เรอัลมาดริดค่อนข้างครองบอลดีนะ จังหวะนี้เบลมีโอกาสสับไกลแล้ว โอ้โห บอลชนเสาเด้งออกไปครับ <laughs> จังหวะเมื่อสักครู่ครับ การเรตเบลแล้วยิงด้วยเท้าขวาข้างไม่ถนัดนะฮะ ต้องบอกว่าแท็กติกเรอัลมาดริดนี่ต้องบอกว่าเข้าทำอันตรายจริงๆฮะ แล้วเตะทิ้งออกไปครับ จังหวะนี้แมนยูไนเต็ดน่าจะเป็นแมนยูไนเต็ด full team เหมือนกันนะฮะแอชลีย์ยังครับ การเรตเบลวนอ่าแล้วครับเสียบอลครับเบลจะโดนแมนยูไนเต็ดสวนแล้วฮะพอพ็อกบาโยนยาวขึ้นมา ถึงหรือเปล่าครับมาเทียวโอ้โหไม่ถึงนะฮะวิ่งสุดกำลังแล้วเหมือนกันครับ จังหวะนี้เรอัลมาดริดครับจะเอาบอลกลับมาแล้วเป็นฝั่งบุกอีกครั้งหนึ่งครับลูก้าโมดริชเล่นสั้นๆกับเบลครับโมดริชยังมองหาเพื่อนนะคาเซมิโร่รับบอลแล้วโมดริชยังวิ่งอ่ะ โมดริชนี่วิ่งทำเกมตลอดเลยนะโทนี่โครสครับ โครสนี่เติมขึ้นมาเหมือนมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วฮะตอนนี้แล้วโครสยังครองบอลอยู่เป็นคนที่เสียบอลค่อนข้างยากนะฮะโทนี่โครส มาเซโลครับแปะเข้าในเอาแล้วมาเซโลโดนสกัดได้ครับอเล็กซิสซานเชสให้มาพอป็อกบาพอป็อกบาโดนเบียดโดย โอ้โหแล้วจังหวะนี้ล้มลงไปครับ ลาเฟลวารานครับมาถึงบอลก่อนครับกัปตันทีมครับเซอร์กิโอรามอส คาวาฮาวเอาละครับเรอัลมาดริดจะตั้งเกมกันอีกครั้งครับจังหวะนี้เบลจ่ายลงมามีพื้นที่ให้เบนเซม่าเอ้าเบนเซม่าวิ่งลงมาจังหวะที่ล้ำหน้าไปแล้วนะเพื่อนจ่ายไม่ทันครับจังหวะเมื่อสักครู่ฮะ แล้วพอป็อกบาครับมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมรุกของแมนยูไนเต็ดเลยนะ จังหวะนี้ลูกากูหลุดมาแล้วยิงโอ้โหเคเลอร์นาวาสครับ เข้ามาถึงบอลได้ก่อนนะ ต้องบอกว่าออกมาแล้วก็ตัดสินใจได้เฉียบขาดครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ครับ พอป็อกบายังครองบอลอยู่ครับคาเซมิโร่เข้าไปประกบประชิดเลยฮะตอนนี้ เอาละฮะเป็นบอลของแมนยูไนเต็ดจะบุกขึ้นมาบ้างครับแล้วอิสโก้ครับ อิสโก้ครับจ่ายมาลูกนี้อเล็กซิสซานเชสอเล็กซิส ยังไม่เข้ากรอบเขตโทษครับลากออกมาเปิดพื้นที่ให้เพื่อนฮะจังหวะนี้มาเซโลเข้าไปประกบติดเลยฮะและจะสวนแล้วก็เรอัลมาดริดบอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดพยายามจะลากตัดเข้าในโอ้โหโรนัลโดโดนเสียบครับแม่โดยพอป็อกบาครับลูกนี้น่าจะเหลืองแก่ๆนะฮะ แล้วก็ตามคาดครับแม่ผู้ตัดสินวิ่งมาแจกใบเหลืองให้กับพอพ็อกบาครับ พ็อกบาบอกว่าต้องตัดนะจังหวะนี้ไม่งั้นโรนัลโดจะ โอ้โหโรนัลโดอีกนิดเดียวก็จะจ่ายบอลให้เพื่อนได้แล้วนะฮะ มาเซโลโยนมาลูกนี้เบนเซม่าพักอกไม่ถึงครับแม่บอลล้นออกไป แมนยูไนเต็ดจะเป็นฝั่งกลับมาบุกบ้างฮะ เอาละครับแล้วขึ้นเกมมาริมเส้นแล้วตอนนี้เพื่อนวิ่งแล้วโอ้โหแต่คาวาฮาวอยู่ด้านหน้านะจ่ายลูกนี้เพื่อนไม่ได้เปรียบเลยฮะ เซอร์กิโอรามอสครับบอลอยู่ที่วาราน เอาละแกเรตเบล เรอัลมาดริดจะเคาน์เตอร์แล้วตอนนี้แล้วเป็น โทนี่โครสจะจ่ายออกมาริมเส้นโรนัลโดย้อนหลังไปนิดนึงแต่โรนัลโดยังได้ครับทำชิ่งกันสามคนแล้วขึ้นมาโรนัลโดล็อกหนึ่งทีโรนัลโดจ่ายกลับให้เพื่อนทำชิ่งกันง่ายๆโทนี่โครสหลอกข้ามแล้วมาเซโลแล้วเบนเซม่ายิงครับโอ้โหดูการเข้าทำของเรอัลมาดริดจังหวะนี้ครับ แล้วมาถึงได้จบสกอร์นะดูจังหวะทำชิ่งครับโดดข้ามมาเซโลโอ้โหแล้ว แท็กติกดีขนาดนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันแล้วครับ <laughs> เล่นกันหลอกกันได้ดีมากนะเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะฮะก็ตอนนี้ครับ ทำชิ่งกันง่ายๆครับโทนี่โครสครับคาเซมิโร่ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับมาเซโร่นะ จังหวะนี้โรนัลโดเตะไปติดครับเอาแล้วฮะจังหวะแมนยูไนเต็ดจะได้สวนแล้วตัดบอลได้ครึ่งสนามนะแมนยูไนเต็ดส่งมาโอ้โหสวยครับแมนยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นแผงเลยครับดูจังหวะการขึ้นของนักเตะแมนยูไนเต็ดแล้วมีโอกาสที่จะได้จบสูงมากครับจังหวะนี้โอ้โหแต่โดนตัดได้ดูคาวาฮาวฮะ แล้วเรอัลมาดริดครับจะเคาน์เตอร์บ้างครับตอนนี้ครับเรอัลมาดริดจะสวนกลับแล้วฮะแต่ว่านักเตะยังไม่ค่อยวิ่งขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นเกมมาครับเรอัลมาดริดและคาวาฮาวตอนนี้มองหาเบนเซม่าแล้วครับเบนเซม่าวิ่งหาช่องแล้วโอ้โหสกัดได้นะ ครึ่งแรกครับผู้ตัดสินชูป้ายทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีแล้วเป่าเรียบร้อยนะฮะหมดครึ่งแรกไปนะฮะจังหวะครึ่งหลังเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะมีอะไรให้เราดูในเกมนี้หรือเปล่านะฮะสำหรับเรอัลมาดริด full team นะ เจอกับแมนยูไนเต็ดเกือบเกือบ full team เหมือนกันนะอีสโก้พ็อกบาครับ บอลอยู่ที่อีสโก้อีกครั้งหนึ่งนะอีสโก้โดดเข้าไปประกบและจังหวะนี้ครับ ลูกากูลูกากูวนหาแล้วอีสโก้อีสโก้จ่ายมาแล้วจังหวะได้จบของพอป็อกบาครับแต่ว่ายิงไม่ดีนะฮะ ยิงลูกนี้ไม่มีน้ำหนักและทิศทางไม่ค่อยดีครับ เอาละครับบอลยังเป็นของแมนยูไนเต็ดครับ เรอัลมาดริดยังไม่สามารถครองเกมได้นะเรอัลมาดริดเข้าไปปะทะครับจังหวะนี้แกเรตเบลวิ่งลงมาช่วยเกมรับแล้วโยนเข้ามามีโอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะทำประตูโอ้โหแล้วจังหวะนี้เรอัลมาดริดจะสวนแล้วฮะลูก้าโมดริชคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดให้มามาเซโลง่ายๆครับ มาเซโลส่งมา แล้วจังหวะนี้ตรงกลางเรอัลมาดริดเริ่มเอาบอลกลับมาเป็นของตัวเองได้แล้วฮะแล้วเบนเซม่าวิ่งหาช่องเฮ้ยไม่ใช่เบนเซม่าครับ โทนี่โครสนะฮะโอโครสเสียบอลแล้วจังหวะนี้ฮะจังหวะขึ้นเกมสวยๆของราชันชุดขาวยังไม่มีให้เห็นนะการ์เรตเบลครับมาสกัดลูกนี้ออกไปได้นะมาเชียลก็เกือบจะโดนเหมือนกันนะ จังหวะนี้บอลอยู่ที่มาเชียลครับ ลูกากูลูกากูพยายามมองหาเพื่อนแล้วลูกากูโดนสกัดได้ฮะ โอ้โหลากมาดื้อๆเลยนะสำหรับลูกากูครับ มาเชียล โยนมาลูกากูพักอกหม่งมาให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้พลิกแล้วต้องยิงแล้วแล้วโอ้โห เคลเลอร์นาวาสครับรับกระชอกแต่ว่าบอลมันไม่เข้ากรอบนะต้องบอกว่าดวงดีมากครับสำหรับเรอัลมาดริดนะ จังหวะนี้โยนเข้ามา ยังไม่มีอะไรครับเอาบอลลงได้ครับแล้วจังหวะนี้เรอัลมาดริดจะสวนแล้วฮะคาริมเบนเซม่าไม่มีเพื่อนเลยฮะ ค่อยๆขึ้นเกมเหมือนเดิมนะสำหรับราชันชุดราชันชุดขาวครับแม่มาเซโร่ครับ รามอสบอลอยู่ที่โรนัลโดโรนัลโดให้มาตรงกลางคาเซมิโร่เห็นเพื่อนแล้วครับมองมาด้านล่างว่างอยู่สองคนนะลาเฟลวาราน จังหวะนี้ลูก้าโมดริช ทำชิ่งกันง่ายๆครับเรอัลมาดริดค่อยๆขึ้นเกมครับไม่รีบไม่ผลีผลามอะไรครับแกเรตเบลหาช่องแล้วเพื่อนจ่ายโอ้โหเพื่อนไม่จ่ายครับกลายเป็นโยกไปด้านบนตอนนี้เรอัลมาดริดจะทำเกมรุกขึ้นไปถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้วฮะคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดสับขาหนึ่งทีโรนัลโดหลอกสองทีโรนัลโดยังไปได้โรนัลโดจะพลิกเข้าในโรนัลโดยังไปได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ เป็นลูกฟรีคิกของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ให้สั้นๆครับคาวาฮาว บอลอยู่ที่มาเซโร มาเซโลมองด้านในไม่มีใครครับตอนนี้มาเซโลให้มาน่าจะมีโอกาสได้จบสกอร์แล้วลูกนี้แล้วยิงเลยครับโอ้โหเรอัลมาดริดครับ ยิงประตูขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วนะจากจังหวะยิงไกลของกองกลางตัวรับครับคาเซมิโร่ยิงเอาดาวิดเดเกอาเหมือนจะหมอบลงนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอ้คาเซมิโร่ครับ โอ้โหฮีโร่ของวันนี้เลยนะฮะ แล้วแมนยูไนเต็ดจะเอาบอลกลับมาเริ่มเคลียร์กันใหม่ครับเดี๋ยวดูตัวสำรองครับจังหวะนี้โรนัลโดเล่นได้หกเบนเซม่าเล่นได้ ห้าจุดห้า นะฮะ สำรองกองหน้าก็จะมี แค่ปีกนะฮะ เราจะส่งปีกลงไป ปีกลงไปเพื่อเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะเบนเซม่าต้องออกนะฮะจังหวะนี้ฮะ ส่งอาเซนซิโอลงไปครับ ตัวอื่นก็ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะสำหรับเรอัลมาดริดครับตอนนี้ได้ประตูขึ้นนำจากมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญของเรอัลมาดริดเลยนะสำหรับคนนี้ฮะคริสเตียโนโรนัลโดครับโรนัลโดโอ้โห ถึงตัวจะยังอยู่แต่หัวใจเขาไม่อยู่แล้วนะฮะตัวจริงเขาก็ไม่อยาก ที่จะเล่นอยู่ในราชันชุดขาวด้วยครับก็เลย จากลากันไปนะฮะ <laughs> เรียบร้อยครับจังหวะนี้เรอัลมาดริดตัดบอลไม่ได้ครับ เอาละฮะราฟาเอลวารานพยายามเข้าไปประกบครับวารานแล้วไม่ปล่อยให้เล่นเลยนะวารานนี่ต้องบอกว่าเป็นกองหลังที่ประกบตัวได้ดีมากนะฮะ คาเซมิโร่เข้าไปแท็กจังหวะนี้สกัดบอลไม่ได้เอาแล้วบอลล้นมาวารานให้ง่ายๆครับโทนี่โครสมองหาเพื่อนแล้วโรนัลโดพยายามวิ่งเข้าไป รอรับบอลนะฮะ เคเลอร์นาวาสอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดครับโรนัลโดวนหาเพื่อนแล้วเซร์คิโอรามอสครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่คาวาฮาว คาวาฮาวให้มาเอาแล้วครับแกเรตเบลครับมีพื้นที่ให้เล่นเยอะเลยฮะแกเรตเบลล็อกกลับหนึ่งทีแล้วโยนมาคริสเบนเซม่าหม่งเรียบร้อยไหมโอ้โห คาริมเบนเซม่าขึ้นจังหวะนี้ครับแล้วก็ได้หม่งด้วยครับสำหรับเจ้าตัวก็ เล่นได้ค่อนข้างดีครับและจบเกมครับแม่ สำหรับเกมนี้ครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับมีโอกาสสี่ครั้งยิงเข้ากรอบสองครั้งนะฮะครองบอลเนี่ย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นหนึ่งประตูครับนะสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีโอกาสสามครั้งครับยิงเข้ากรอบสามครั้งครับแล้วก็ไม่เป็นประตูนะฮะต้องบอกว่าเรอัลมาดริดดวงดีมากครับนะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเรอัลมาดริด Full team ครับ ก็เรายังไม่ทันได้ปั้นอะไรนะเกมนี้เป็นเกมแรกด้วยซ้ำที่กดแรงนะฮะก็เพิ่งมาเลยครับผม ก็ตอนนี้ต้องปรับ อ่าใครที่จะเล่น manager นะก็ปรับเปิดบอลเป็นกำหนดเองด้วยนะฮะ เสียงเพลงก็ปิดซะเลยครับนะเรียบร้อยครับสำหรับคลิปแรกของเรอัลมาดริดเรายังไม่ได้ทำอะไรนะมาให้ดูทรงเกมกับตัวนักเตะแล้วก็โค้ชซะก่อนครับเล่นกันได้โคตรดีเลยนะแล้วก็อาจจะเป็นแรงแรกอยู่ด้วยครับทำให้มันยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะฮะสำหรับ Real madrid Full team นะสำหรับชอบก็กดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของขอแรงแรง Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใน Real madrid Full team นะฮะ บ๊ายบายครับ นะ